มาแล้วค่ะ วันนี้ Home Visit มาเจอกับหญิง มาลิลีค่ะ หญิงพาทุกคนมาดูบ้านเดี่ยวในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ ดีญ่า วาเล่ มอเตอร์เวย์-บางปะกงนะคะ ที่นี่จะมีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดในสไตล์ทัสคานีค่ะ ที่ตั้งของตัวโครงการค่ะ จะอยู่บนถนนสิริโสธรนะคะ ซึ่งเป็นถนนที่มีศักยภาพมากๆค่ะ อยู่ใกล้กับแหล่งงานขนาดใหญ่หลายที่เลย ไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมบ้านโพ นิคมอุตสาหกรรม ที เอฟ ดี ค่ะ ขับรถไปไม่เกิน สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านในย่านนี้นะคะ แนะนำโครงการนี้แหละค่ะ ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลตัสบางปะกง โรบินสันฉะเชิงเทราค่ะ ใกล้โรงเรียนดังนะคะ รวมถึงโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน เจ็บป่วยไม่สบายเลือกใช้บริการกันได้เลยค่ะ ส่วนการเดินทางนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อเข้าเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราได้ไม่ยากค่ะ หรือว่าจะไปจังหวัดทางภาคตะวันออกไปสนามบินสุวรรณภูมิเข้ากรุงเทพก็ง่ายค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับมอเตอร์เวย์แล้วก็ใกล้กับทางด่วนบุรพาวิถีค่ะ ที่นี่จะมีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดชั้นเดียวค่ะ ออกแบบบ้านในสไตล์ทัสคานีค่ะ มีกลิ่นอายของเมืองทัสคานีประเทศอิตาลีนะคะ เอกลักษณ์ของเขาก็คือหลังคาทรงจั่ว แล้วก็เน้นใช้โทนสีที่มีความอบอุ่นค่ะ นั่นก็คือสีครีม แล้วก็สีน้ำตาลอ่อนนั่นเองค่ะ โครงการที่นี่จะมีบ้านเพียงแค่ เจ็ดสิบสี่ ยูนิตเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ความเป็นส่วนตัวไม่พลุกพล่านไม่วุ่นวายค่ะ มีแบบบ้านให้เลือก สอง แบบค่ะ แบบบ้านลูก้านะคะ เป็นบ้านเดี่ยวที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางเมตร กับฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ ส่วนอีกแบบนะคะก็จะเป็นบ้านแฝดชื่อวโรนาค่ะ ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอย เก้าสิบห้า ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หญิงจะพาทุกคนดูบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังนี้ค่ะ ชื่อแบบบ้านลูก้าค่ะ พื้นที่ใช้สอยของเขาก็คือ หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางเมตร กับฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ ด้านหน้าบ้านตรงนี้จะเป็นพื้นที่จอดรถนะคะ ที่สามารถจอดได้ สอง คัน และโครงการก็เตรียมหลังคาที่จอดรถไว้ให้แบบนี้ค่ะ เราไม่ต้องจอดรถกลางแดดเลยค่ะ พอจอดรถปุ๊บนะคะ ก็เข้าประตูบ้านตรงจุดนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งโครงการออกแบบให้เป็นประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ กรอบบานลูกฟักนะคะ อลูมิเนียมสีขาวสวยๆแบบนี้เลย เลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวานะทุกคน นี่แบบนี้เลยค่ะ เลือกได้นะคะว่าจะเลื่อนซ้ายหรือขวา เข้าไปดูด้านในกันค่ะ นี่แหละค่ะ คือบรรยากาศภายในบ้านตัวอย่างค่ะทุกคน พอเปิดประตูเข้ามาโซนแรกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น living area หรือว่ามุมนั่งเล่นพักผ่อนค่ะ บอกก่อนเลยว่าบ้านหลังนี้โครงการตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียค่ะ ถ้าบ้านมาตรฐานที่โครงการเขาส่งมอบเนี่ย จะเป็นบ้านเปล่าไม่รวมเฟอร์นิเจอร์นะคะ เราจะได้โครงสร้างบ้านทั้งหลัง ผนังจะเป็นฉาบเรียบทาสีค่ะ ฝ้าเพดานเนี่ยเขาให้สูงมากเลยนะ เกือบเกือบสามเมตรค่ะ สูงอยู่ที่ สองจุดเก้าห้า เมตรนะคะ พื้นก็จะเป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรค่ะ มุมนั่งเล่นพักผ่อนตรงนี้ค่ะ วางโซฟาขนาด สองถึงสาม ที่นั่งกำลังพอดีค่ะ วางโต๊ะกลางก็ได้ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็ทำเป็นชั้นวางทีวีนะคะ ซึ่งสามารถใส่ทีวีขนาด ห้าสิบหกสิบ นิ้วได้สบายๆเลยค่ะ ต่อเนื่องมาตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารที่วางชุดโต๊ะขนาด สี่ ที่นั่งเนี่ยกำลังสวยเลย แล้วก็มีสเปซหรือว่าพื้นที่เหลือสำหรับการจัดวางฟังก์ชันอื่น ไม่ว่าจะทำเป็นมุมนั่งทำงานเพิ่มเติม หรือว่าใครจะ built-in ชั้นเก็บของเพิ่มก็ได้ค่ะ และเขาให้หน้าต่างมาหลายจุดมากๆเลยนะคะทำให้แสงสว่างจากธรรมชาติเนี่ยส่องเข้ามาภายในบ้านได้อย่างทั่วถึงค่ะ หน้าต่างก็จะเป็นกระจกบานสไลด์ค่ะ รวมถึงมีช่องแสงด้านข้างให้ด้วยค่ะทำให้บรรยากาศภายในบ้านโปร่งเพิ่มมากขึ้นนะคะ และนี่ค่ะ พื้นที่ครัวไทยแยกส่วนนะคะ หญิงชอบมากๆเลย เขาออกแบบเป็นสัดเป็นส่วนไว้ได้ดีค่ะ พื้นที่ใช้สอยด้านในนี้นะ ก็สามารถ built-in ชุดครัวรูปตัว L เข้ามุมได้แบบบ้านตัวอย่างนี้เลยนะคะ โครงการเตรียมระบบน้ำระบบไฟไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ซิงค์ล้างจานตรงนี้นะคะ เคาน์เตอร์เตรียมอาหารตรงนี้ ส่วนด้านนี้ก็ทำเป็นเตาแก๊สหรือว่าเตาไฟฟ้าติดเครื่องดูดควันก็ยังได้ และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือเขาให้หน้าต่างกระจกบานใหญ่ค่ะ ช่วยให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกเวลาเราทำอาหารนะคะ กลิ่นก็จะระบายออกไปด้านนอกได้ค่ะ ส่วนประตูนี้ค่ะ เชื่อมไปลานซักล้างด้านหลังบ้านที่โครงการปูพื้นกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ไปดูห้องนอนกันบ้างค่ะ ซึ่งโซนห้องนอนเนี่ยเขาก็จะแยกส่วนไว้อย่างชัดเจนนะคะ บ้านหลังนี้มี สาม ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำ Master Bedroom อยู่ด้านหน้าค่ะ โอ้โห ด้านในนี่ห้องไม่เล็กเลยค่ะ วางเตียงขนาดใหญ่ที่เป็นเตียง king size ได้แบบบ้านตัวอย่างเลยนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่วางโต๊ะข้างเตียงได้แบบนี้ และภายในห้องนี้นะคะ โครงการออกแบบให้มีหน้าต่างบานใหญ่ สอง จุดก็คือด้านหน้าบ้านแล้วก็ด้านข้างบ้านตรงนี้ค่ะ space ด้านในก็ยังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับการจัดฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ ไม่ว่าจะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าทำเป็น walk-in closet ก็ได้นะคะ ซึ่ง built-in ตู้เสื้อผ้าเนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่พื้นจรดเพดานได้เลย เพราะว่าเพดานให้มาสูงมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ความพิเศษของ Master Bedroom ก็คือเขามีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานครบมากๆเลย อ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ American Standard ค่ะ แล้วก็แยกโซน shower นะคะ แล้วก็โซนแห้งไว้ให้เรียบร้อย ที่สำคัญเลยที่หญิงชอบมากๆนะคะ เขาจะมีที่นั่งสำหรับอาบน้ำให้ค่ะ และโครงการก็ติดตั้ง shower box มาไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนโซนด้านหลังบ้านค่ะก็จะเป็นพื้นที่ของห้องนอน สอง และห้องนอน สาม ค่ะ ขนาดใกล้เคียงกันเลยนะคะ ที่หญิงนั่งอยู่ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่ สอง จะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมา คือเขาจะมีหน้าต่างให้ สอง จุด ด้านข้างบ้านแล้วก็หลังบ้านค่ะ ส่วนสเปซด้านในนะคะ ก็สามารถจัดฟังก์ชันเป็นห้องนอนได้ลงตัวค่ะ จะวางเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตก็ได้ หรือว่า ห้า ฟุตก็ยังได้หรือจะทำเป็นเตียง สอง ชั้นแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเพดานเขาให้มาสูงเกือบๆสามเมตรเลยค่ะ และข้างๆกันนะคะก็จะเป็นห้องนอนที่ สาม ค่ะ ขนาดไม่เล็กเลยทุกคน พื้นที่ใช้สอยด้านในนะคะ จัดทำเป็นห้องนอนเนี่ย วางเตียงขนาดใหญ่ ห้า ฟุตนะคะ ก็ยังได้แบบนี้เลย built-in ตู้เสื้อผ้า ทำโต๊ะแต่งตัว ทำโต๊ะทำงาน ก็มี space เพียงพอค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างบานใหญ่ให้ หนึ่ง จุดทางด้านหลังบ้านค่ะ สำหรับห้องนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ทำเป็นห้องนอนก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องแต่งตัว ห้องทำงาน ห้องนั่งดูซีรีส์ หรือว่าห้องเล่นเกมก็ได้ค่ะ ฟังก์ชันสุดท้ายค่ะก็คือห้องน้ำส่วนกลางหรือว่าห้องน้ำสำหรับห้องนอน สอง และห้องนอนที่ สาม ค่ะ ตำแหน่งก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ระหว่าง Master Bedroom แล้วก็ห้องนอนที่ สอง ค่ะ ฟังก์ชันด้านในเนี่ยก็ครบถ้วนนะคะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย พร้อมฉากกั้นอาบน้ำ สุขภัณฑ์ให้มาครบนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศด้วยค่ะ ดูบ้านกันแล้วพามาดูพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ที่นี่ก็จะมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ มีคลับเฮาส์หรือว่าสโมสรที่ด้านในจะมีห้องฟิตเนสพร้อมเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายค่ะ เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยดูแลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ทั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี และรปภ.ค่ะ ค่าส่วนกลางที่นี่ก็ไม่แพงอยู่ที่ สิบแปด บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านค่ะ ในงบประมาณ สอง ล้านต้นๆค่ะ บนถนนสิริโสธรนะคะ อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราใกล้แหล่งงาน ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตนะคะ ใกล้มอเตอร์เวย์ แล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพหรือว่าไปจังหวัดทางภาคตะวันออกก็สะดวกค่ะ ที่นี่ตอบโจทย์นะคะ ดีญ่า วาเล่ย์ มอเตอร์เวย์ บางปะกงค่ะ มีทั้งบ้านแฝดชั้นเดียว แล้วก็บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ส่วนแบบบ้านเดี่ยวที่เราพาชมวันนี้นะคะ ชื่อแบบบ้านลูก้าค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ยังไงใครที่สนใจนะคะ สามารถแวะมาดูบ้านตัวอย่างมาจองโครงการกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ และอย่าลืมติดตามต่อค่ะว่าคลิปต่อไป Home Visit และหญิง มาลิลีจะพาทุกคนไปดูโครงการที่ไหนค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ